สวัสดีครับ ผมชื่อฟันฟัน วันนี้ผมมีอาการคันคันที่ตัวยังมีอะไรดำดำจะแปรงยังไงมันก็ไม่ออก มีคนมาบอกว่ามทสบริการชั้นดีเลยครับพี่น้อง ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายบอกเสียงเดียวกันเลยว่าดีเยี่ยม สวัสดีครับ ผมชื่อฟันฟัน วันนี้ผมมีอาการคันคันที่ตัวยังมีอะไรดำดำจะแปรงยังไงมันก็ไม่ออก สวัสดีค่ะคุณฟันฟันศูนย์สุขภาพช่องปากยินดีต้อนรับ ฮะ อะไรนะครับ ศูนย์ เอ๊ะ ศูนย์สุขภาพช่องปากค่ะคุณฟันฟัน หรือเรียกสั้นๆว่า โอ เอช ซี ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ลองมาดูกันได้นะคะ ว่าที่นี่นั้นมีอะไรดี สวัสดีค่ะคุณฟันฟันหนูนักศึกษามทสวันนี้มีอาการยังไงบ้างคะ บอกกล่าวหนูได้หนูรับฟัง สวัสดีครับ ผมชื่อฟันฟัน วันนี้ผมมีอาการคันคันที่ตัวยังมีอะไรดำดำจะแปรงยังไงมันก็ไม่ออก ตรงไหนคะ ตรงนี้ครับ ตรงไหนคะ ตรงนี้ครับ อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมคะ งั้นขอดูหน่อยนะคะ ฮ่า ฮ่า ฮิ ฮิ ฮ่า ฮ่า ฮิ ฮิ คุณหมอครับ ผมจักกะจี้ งั้นเชิญห้องตรวจเลยนะคะ คุณฟันฟันคะ หมอจะบอก อะไรดำดำมันคือรอยผุ หากฟันฟันอุดแล้วจะหาย แต่ก่อนอื่นนะ จะให้อาจารย์มาตรวจ เพื่อให้มั่นใจจะได้ไม่ผิดพลาด เชิญค่ะ คุณฟันฟัน <laughs> เหมือนจะอ้วนไปนิด ที่คุณฟันฟันมีฟันผุเพราะเกิดจากการกิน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  การป้องกันควรทำอย่างยิ่ง ต้องแปรงฟันแบบนี้นี้นี้ เสร็จแล้วเราไปรักษากัน ที่ OHC เราแบ่งเป็นสองห้องสำหรับงานฟุ้งและไม่ฟุ้งกระจาย มีห้องทั่วไปโล่งๆปลอดโปร่งสำหรับงานที่ไม่ต้องฟุ้งกระจาย อีกห้องจำไว้ด้านในกระจก เป็นความดันลบป้องกันโควิดสำหรับการอุดการขูดการกรอที่ OHC มีดีมากมาย ดูแลสุขภาพช่องปากองค์รวม เราดูแลทุกเพศทุกวัย จากเล็กจนใหญ่ดูแลทุกคน มีนักศึกษาทันตแพทย์มทสที่มีอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิด ใกล้ชิดไป OHC มทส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  มีปัญหาสุขภาพช่องปากท่านนึกไม่ออกบอก OHC ปวดฟันเจ็บเหงือกฟันห่างฟันหาย ท่านนึกไม่ออกบอก OHC ศูนย์สุขภาพช่องปาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โรงเรียนทันตแพทย์แห่งนวัตกรรมชั้นนำ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ให้การดูแลสุขภาพช่องปากแบบองค์รวม ในประชาชนทุกช่วงวัย อย่างมืออาชีพและด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์